ฟังเพลงหนาวลมที่ลำนารายณ์ ลมหนาวโบกมา แก้วตาพี่ขอลาก่อน จากเมืองไกลถิ่นแดนอุดร พี่สัญจรร่อนเร่เสสัง รับจ้างทำไรถึงลำนารายณ์ด้วยความหวัง พบสาวหนาวใจเสียจัง ขอฝากความหวังไว้แทบตักนาง ลมหนาวโบกมา แก้วตาพี่ขอลาจาก ลาขวัญใจของคนจนยาก จงรับปากให้พี่มีหวัง จากไปไม่นานแม้นไปถึงบ้าน พี่จะรอฟัง ข่าวคราวจากแม่ร้อยช่าง เฝ้ารอความหวัง ความรักจากเธอ หนาวลม หนาวลมที่ลำนารายณ์ หนาวลมที่ลำนารายณ์ ส่งกำลังใจให้ทุกคนครับ